หมอคุยข่าวสนับสนุนโดย ออวิเต้ นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี เริ่มต้นรายการวันนี้ด้วยช่วงหมอคุยข่าวค่ะ ช่วงนี้ของเราสนับสนุนโดย ออวิเต้ นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสจากประเทศเกาหลี ช่วงนี้นันฮิตติดซีรีส์เกาหลีมากค่ะคุณหมอคะ แล้วเราเลยเห็นว่า โอ้โห นางเอกหรือแม้แต่พระเอกเกาหลีนี่เขามีผิวที่แบบ
ใช
เป็นผิวที่เราอิจฉาจริงๆอ่ะ
่ น่าอิจฉานะประเทศเกาหลีเนี่ยคนเกาหลีอะเนาะน่าอิจฉาแต่ว่าจริงๆอะคุณแนนประเทศเขาหนาวไงเพราะฉะนั้นหน้าเขาก็จะเนียนรูขุมขนเขาก็จะน้อย
ค่ะ อืม อื ม ภูมิอากาศช่วยละหนึ่งอย่าง
อืม
แต่ว่าก็มีของดีๆแบบนี้ช่วยด้วยนะคะ
อืมใช่
ก็ import มาจากเกาหลีใครอยากไปดูแลก็ได้เลย
ค่ะ
ไม่สงวนลิขสิทธิ์เลยนะคะคุณ
ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะ วันนี้ไหนๆเราจะคุยกันเรื่องแผลในช่วงหน้านะคะ ช่วงแรกของเราก็คุยเรื่องแผลเหมือนกันค่ะคุณหมอคะ
ค่ะ
แผลเล็กๆที่ไม่คิดว่าจะใหญ่โตลุกลามเป็นเรื่องบานปลายได้ขนาดนี้
อืมอืม
พาคุณหมอและคุณผู้ชมไปที่เมืองจีนนะคะ เป็นหนุ่มใหญ่วัย หกสิบ ปีชาวจีนท่านหนึ่งนะคะ เขาเนี่ยถูกก้างปลาตำนิ้วคุณหมอขา แต่กลับกลายเป็นว่าเรื่องเล็กๆเนี่ยมันลุกลามเป็นเขาติดเชื้อแบคทีเรียกินเนื้อคนที่บริเวณแผลที่นิ้วของเขานะคะ
ค่ะ อืมอืม
จนในที่สุดก็ต้องไปถึงการตัดมือทิ้ง เพราะว่ามันลุกลามใหญ่โตมากๆนะคะ เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยคิดว่าไม่เป็นอะไรร้ายแรง แต่พอตำไปสักพักรู้สึกปวดนิ้ว เลยไปพบแพทย์นะคะ
อืม
ก็พบว่าติดเชื้อแบคทีเรียที่เป็นอันตราย
ค่ะ
สุดท้ายมันลุกลามนะคะ คุณหมอก็เลยจะต้องให้ยาแล้วก็ตัดมือทิ้งเพื่อที่จะรักษาชีวิตของเขาเอาไว้
อืม
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราต้องมาคุยกันแล้วล่ะค่ะ ทำความรู้จักกับเจ้าแบคทีเรียกินเนื้อคนกันหน่อย
อืม
มันคืออะไรแล้วมันติดได้ยังไงคะคุณหมอคะ
โรคนี้คุณแนนเขาเรียกว่าโรคเนื้อเน่า
อ
หรือว่าเป็นโรืคที่เกิดจากพวกแบคทีเรียที่มันกินเนื้อไปด้วย
ม ค่ะ
แต่ว่าในโรคกลุ่มนี้มันเป็นการอักเสบที่รุนแรง
ค่ะ
ก็คือมันไม่ได้กินแต่เนื้อผิวบางทีมันก็กินไปที่กล้ามเนื้อบางทีมันก็กินไปที่เส้นประสาทมันก็เลยทำให้เราจะต้องรีบตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก็คือตัดมือก่อนเพื่อไม่ให้มันลุกลามไปยังอวัยวะอื่นๆ
อืม ค่ะ
ถ้าปล่อยทิ้งไว้จะทำให้เกิดเสียชีวิตได้คือความรุนแรงของมันถึงขนาดนั้นเลย
อืม ค่ะ
ซึ่งกลุ่มพวกแบคทีเรียที่กินเนื้อคนเนี่ยมันมีหลายกลุ่มมากๆตัวเชื้อโรคที่ทำให้เกิดได้มี Strep มี Staph Vibrio หรือเป็นกลุ่มพวกเชื้อโรคที่ไม่ต้องการอากาศนะซึ่งกลุ่มพวกนี้เวลาที่มันเกิดการติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้ถึงกับชีวิตได้เลยโดยเฉพาะในกลุ่มคนไข้ที่ภูมิต้านทานไม่ค่อยดี
ค่ะ
หรือในกลุ่มของคนที่สูงอายุ
อื
หรือในกลุ่มของคนที่รับประทานหรือรักษายาที่กดภูมิต้านทานอยู่
ค่ะ
หรือในคนที่มีภาวะโรคเรื้อรัง อย่างเช่น คนที่มีไตเรื้อรัง คนไข้ที่ต้องฟอกไต คนไข้มะเร็ง คนไข้ที่เป็นโรคหัวใจ หรือว่าได้รับยาเคมีบำบัด หรือกลุ่มคนที่ได้รับสเตียรอยด์อยู่ หรือในกลุ่มคนที่ดื่มสุราเป็นประจำนะคะ หรือคนที่อ้วนน้ำหนักเกินเบาหวาน
อื
งั้นเราจะต้องดูแลให้ดีตั้งแต่แรก
ม ค่ะ
คือเราต้องดูแลแผลของเราให้ดี แล้วก็ต้องคอยสังเกตว่ามันมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า อันนึงที่เราดูได้ก็คือความรุนแรงของการอักเสบกับอาการเนี่ยมันไปด้วยกันไหม
อื
บางทีแบบแผลเล็กนิดเดียวแต่ทำไมแบบเจ็บปวด
ม ค่ะ จัง อ
มากเหลือืเกินมันไม่สัมพันธ์กับบาดแผลที่เราเห็น
ม ค่ะ
สมมุติวันนี้เรามีแผล
ค่ะ
วันรุ่งขึ้น เอ้ย ตื่นขึ้นมาทำไมมัน
ขยายมากกว่าเดิม
ใช่บวมแดงมากกว่าเดิม
อืม
หรือว่าสีเริ่มดำคล้ำขึ้น แสดงว่าเอ้ย มันมีเริ่มมีอาการเนื้อตายเกิดขึ้น
อืม
พอเนื้อเยื่อมันเริ่มตาย หรือบางทีมันกินเนื้อเยื่อเข้าไป กลายเป็นว่าคนไข้เนี่ยอาจจะมีอาการชา แสดงต้องดูว่ามันมันไปที่เส้นประสาทหรือเปล่า
ค่ะ
คือถ้าเป็นมากๆบางทีมันเกิดภาวะแทรกซ้อนได้เลย เพราะไข้สูงเข้าสู่กระแสเลือดปุ๊บก็อาจจะมีอาการช็อกได้ เมื่อเกิดอาการติดเชื้อในกระแสเลือดนั่นต้องระวัง
อืม ค่ะ
คราวนี้บางทีความรุนแรงพอไปเกิดในเด็กเล็ก หรือไปเกิดในผู้สูงอายุ
ค่ะ
บางทีดูยาก ในเด็กเล็กเนี่ยบางทีมันเห็นไม่ชัด แต่เขาอาจจะมีอาการงอแงผิดปกติ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าในผู้สูงอายุเนี่ยคนนี้ระบบไหลเวียนเลือดมาที่ผิวจะน้อย เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยอาการอักเสบ มองไม่ค่อยเห็น แต่ว่าคนไข้อาจจะเริ่มซึม ซึมหรือว่าไม่ค่อยทานอาหาร เนี่ยอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ต้องระวังในผู้สูงอายุ เชื้อโรคบางอย่าง เวลาที่มันมีการติดเชื้อในในกลุ่มที่เราพูดไปตอนต้นเนี่ยบางทีมันสร้างให้เกิดมีฟองอากาศ บางทีเราคลำเราก็จะรู้สึกเอ๊ะ เอ๊ะมันมันคลำได้เหมือนกับมีอากาศอยู่ใต้ผิว
อืม
อันนี้ก็เป็นสัญญาณเด็กที่ต้องที่ต้องระมัดระวัง
ค่ะ ค่ะ อืม นี่แหละ
อืม
ถ้าเกิดฟังคุณหมอเล่าให้ฟังไปแล้วเนี่ย ทำให้เรารู้ว่าไม่ว่าจะเป็นแผลเล็กหรือว่าแผลใหญ่ อย่านิ่งนอนใจ
ใช
อย่าทำเอง
่
อย่ารักษาแผลเองเพราะเราไม่รู้หรอก่ว่ามันจะเสี่ยงติดเชื้อที่รุนแรงขนาดนี้หรือเปล่า
ใช ถูกต้องถูกต้อง
พบแพทย์ดีสุดนะคะคุณหมอ
ใช
อย่างน้อยเขาก็ทำให้เราสะอาดสะอ้านแล้วก็ปลอดภัยแล้วติดตามอาการให้เราด้วยอืม
่ จริง ใช่ระมัดระวังอย่าให้เกิดบาดแผล ถ้าเกิดบาดแผลเนี่ยต้องดูแลให้ดี
ค่ะ ค่ะ
แล้วต้องดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเราอยู่ในคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยมันมันก็จะเกิดปัญหาได้ง่าย
ค่ะ
ควบคุมน้ำหนักตัวเองให้ดี ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ อย่าให้มีภาวะดื้ออินซูลินนะ มันก็จะได้ลดความเสี่ยงของการเกิดปัญหาเรื่องของการติดเชื้อ
อ่าโอ้โห
อื ม
วันนี้ได้ความรู้เยอะมากคุณผู้ชม อย่านิ่งนอนใจนะ แผลของเราถึงแม้จะเล็กนิดเดียว แต่มันอาจจะลุกลามใหญ่โตเหมือนกับในข่าวนี้ก็ได้นะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ฝาก เทคแคร์ ดูแลกันทุกคนนะคะ เอาล่ะ พักกันสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันแน่กับหัวข้อของเราวันนี้ อย่างที่เราเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ต้นรายการ เราจะเจาะลึกหรือว่าโฟกัสไปที่สว
ค่ะ
แล้วก็มาดูแลกันเป็นพิเศษสำหรับแผลในผู้สูงอายุนะคะจะเป็นยังไงช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ
ค่ะ